คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเจ้าของสวนมะพร้าวในจังหวัดสมุทรสาครเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะเธอบอกว่าถูกบริษัทผลิตมะพร้าวเนี่ยเบี้ยวค่าส่งมะพร้าวมาตลอดหกเดือน
อืม ใช่ค่ะ
เธอก็เลยโพสต์แบบนี้เลยตามหาคนจริงถ้าคนจริงพาเธอเข้าไปพบกับนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เงินรางวัล
ห้าหมื่นบาทเออ
เออครึ่งแสนเลยนะฮะเพราะเธอบอกว่าค่าเสียหายที่เธอถูกกระทำเนี่ยมันเยอะโอ้โหเป็นแสนๆแล้วฮะโดยผู้เสียหายได้ร้องเรียนผ่านทางเพจ
ค่ะ
Thairath News โชว์นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางสาวพิจิตราแก้วนกอายุ สี่สิบหก ปีที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสอง หมู่ แปด ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็มีการติดป้ายประกาศเลยนะคุณ
นี่ไงคะ
ไม่ใช่ประกาศเฉพาะหน้าบ้านประกาศทั่วจังหวัดสมุทรสาครเลย
เออ ค่ะ
ข้อความแบบนี้ประกาศหาคนจริงจ่ายจริงถ้าเราได้พบจริงเพียงคุณพาเราไปเจอลุงตู่จ่าย ห้าหมื่น บาทเลยเหล่านี้นะฮะเพราะเราเดือดร้อนจากการส่งสินค้าเข้าโรงงานแล้วไม่ได้เงินมาตลอดหกเดือนเราไปร้องเรียนหน่วยงานรัฐ หกถึงเจ็ด แห่งไม่มีอะไรคืบหน้าเลยในขณะที่โรงงานก็ยังมีการผลิตสินค้าอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับสิ่งที่โรงงานทำไว้กับเรานะครับนางสาวพิจิตราบอกว่าตนได้รับจ้างจากบริษัทผลิตน้ำมะพร้าวในพื้นที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนี่แหละครับให้ไปเก็บลูกมะพร้าวที่เสียในบริษัทเสร็จแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม หกสาม ได้เงินบ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ
บริษัทมักจะอ้างว่าเงินยังไม่มาจากต่างประเทศแต่สุดท้ายก็บ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินเรานะฮะพอจะไปทวงถามที่โรงงานก็ไม่ให้เข้าโรงงานแล้วก็ไล่ให้ไปฟ้องศาลไปฟ้องแพ่งเองนะครับบริษัทเนี่ยติดค้างเงินเธอเนี่ยจำนวน หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับโดยนางสาวกมลวรรณสว่างใจอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของสวนมะพร้าวที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับก็บอกว่าตนนั้นส่งมะพร้าวไปที่บริษัทนี้จำนวนห้าบินเหมือนกันก็ไม่มีการจ่ายเงินให้เหมือนกันค่าเสียหายก็ตกที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสาม สามสิบแปด บาทโอ้คุณครึ่งล้านน่ะ
ค่ะ อืม
นะฮะส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือนางมาลีรัตนากรอายุ ห้าสิบห้า ปีเจ้าของสวนมะพร้าวที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีอันนี้อีกจังหวัดแล้วนะก็บอกว่าเธอก็ส่งมะพร้าวให้บริษัทแห่งนี้มานานเหมือนกันวันละเป็นหมื่นๆลูกเลยบริษัทเริ่มไม่จ่ายเงินตั้งแต่ปี หกสิบ เลยนะฮะจนมาถึงปีนี้ หกสิบสี่ แล้วรวมยอดจำนวน สี่ล้านสี่แสนสามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณ
อืม
โอ้โหนี่ก็เกือบห้าล้านแล้วนะฮะ
ค่ะ
ทางศูนย์ดำรงธรรมเข้าเจรจาแต่บริษัทเขาก็จ่ายมาเพียง ห้าหมื่น บาทโอ้โห
อ้าว
ยังไม่ได้หนึ่งในสิบเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะและก็จากนั้นก็ไม่จ่ายอีกเลยนะครับอ่ะฟังเสียงผู้เสียหายโดยเฉพาะคุณพิจิตราที่โพสต์เรื่องนะฮะแล้วก็ร้องเรียนมายังไทยรัฐของเรานะครับ
เขาจ้างเราไปเก็บขยะค่ะ เสร็จแล้วตั้งแต่เดือนมีนา ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งผลสุดท้าย มาตอนหลังเขาบ่ายเบี่ยงที่จะจ่ายเราเรื่อยมา และเสร็จแล้วเราไปหาเขาเขาก็ไม่ให้เข้าโรงงานค่ะ แล้วก็ไล่ให้เราไปฟ้องทางแพ่งเอา
เนี่ยแหละครับพอเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ลองติดต่อคุณอัจฉริยะนะฮะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ได้นำผู้เสียหายที่ถูกทางบริษัทผลิตน้ำมะพร้าวฉ้อโกงไม่ยอมจ่ายเงินค่ามะพร้าวให้เนี่ยฮะเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.โคกขามโดยมีพันตำรวจเอกสมชายขอค้าผู้กำกับการสภ.โคกขามแล้วก็พันตำรวจโทประสบพันแจ้งรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.โคกขามเป็นผู้ดำเนินการรับแจ้งเรื่องนะฮะซึ่งผู้เสียหายที่มาแจ้งความในวันนี้นะครับก็มีจำนวนทั้งหมดถึงเจ็ดรายเขาบอกว่าถูกเบี้ยวเงินในทำนองเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
นายอัจฉริยะยังกล่าวถึงเรื่องของเจตนาของบริษัทผลิตน้ำมะพร้าวแล้วก็บอกว่าเป็นบริษัทของฝรั่งนะของต่างชาติเป็นการเจตนาที่เข้าข่ายฉ้อโกงนะครับจึงพาผู้เสียหายทั้งหมดมาแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทนี้แล้วก็กับพวกที่ทำความผิดในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงนะครับเพราะว่าทำแบบนี้กับเหยื่อทุกๆรายรวมแล้วเนี่ยประมาณกว่าสิบรายจำนวนเงินนะคุณโอ้โหมันเป็นสิบล้านนะนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ามันจะมีลักษณะคือการติดต่อเนี่ยจะมีการใช้วิธีโทรศัพท์นะครับให้ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นลูกน้องตัวเองโทรศัพท์ไปนะแล้วก็ อ่า อีกประเด็นหนึ่งคือหลังจากที่ติดต่อลูกค้าได้แล้วเนี่ยก็อ้างว่าจ่ายเงินสด แล้วสุดท้ายก็ขอเครดิตแล้วต่อมาก็หลังจากที่เหยื่อหลงเชื่อได้ว่ามีการจ่ายเงินตรงเนี่ยนะ ก็ สั่งซื้อจำนวนมากพอสั่งซื้อจำนวนมากพอของมาส่งจำนวนมากก็ ไม่จ่าย
เนี่ยนะฮะที่คุณอัจฉริยะบอกนะฮะว่าโอ้โหมันหลายล้านบาทนะครับผมสรุปอีกทีหนึ่งเพราะว่า ทางสวนมะพร้าวของนางสาวพิจิตตาที่ร้องมาเพจไทยรัฐทีวีเนี่ยสรุปแล้วไม่ได้ค่าเสียหายแค่ หกหมื่น กว่าบาทนะ
อืม
ค่าเสียหายของเธอเนี่ย หกแสนสามหมื่น
โอ้โฮ
ห้าพัน บาท
เออ
ไปรวมกับเจ้าที่สอง ห้าแสนกว่าบาทรวมกับเจ้าที่สามอีกสี่ล้านกว่าบาทรวมทั้งสิ้นเนี่ยอันนี้ก็
ใช่
ห้าหก ล้านแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ยังมีอื่นๆอีกกว่าสิบรายเนี่ยนะครับอ่ะเรื่องนี้ก็กลายเป็นคุณอัจฉริยะก็เข้ามาดูแลนะฮะ
อืม
ด้านพันตำรวจโทประสบพันแจ้งรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.โคกขามก็เปิดเผยนะครับว่าจะขอสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายก่อนหากยืนยันจะดำเนินคดีตำรวจก็จะรับคดีและรวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่มาพิจารณาด้วยนะครับหากทำผิดกฎหมายก็จะเรียกเจ้าของบริษัทมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ต่อสู้คดีกันต่อไปโอ้ไม่อยากจะคิดถึงการต่อสู้คดีเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้คงอีกนานนะฮะโดยระยะเวลาในการสอบสวนนั้นจะทำให้เร็วที่สุดประมาณสิบวันนะครับแต่ทีนี้เราฟังจากฝั่งผู้เสียหายที่เขาร้องมาเพจไทยรัฐแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอ
เออ ค่ะ อืม ใช่
รอฟังจากทางบริษัทผลิตน้ำมะพร้าวเขาด้วย
บริษัท ต่างชาติฝั่งนู้นอะเนาะ
เเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะออกมาแก้ต่างอย่างไรหรือว่าจะชดใช้ใช้คืนจ่ายเงินกันยังไงต่อนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่มูลค่าความเสียหายนี่เยอะมากเลยนะ
เยอะฮะ